สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวสุดลับที่เพิ่งถูกเปิดเผยและกำลังทำให้ทั้งภูมิภาคอาเซียนสั่นสะเทือน ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงเครื่องบินลับของประเทศไทยที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่จริง ยิ่งไปกว่านั้น เทคโนโลยีบางอย่างยังน่าตกใจจนประเทศเพื่อนบ้านต้องหันมาจับตามอง โดยรายงานที่เพิ่งถูกเปิดเผยไม่นานนี้กล่าวถึงโครงการพิเศษของกองทัพไทยที่ร่วมมือกับนักวิศวกรการบินและมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศ เป้าหมายคือการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นทดลองที่ใช้เทคโนโลยีล้ำยุคทางด้านการพรางตัว ความเร็ว และระบบอาวุธดิจิทัลเหตุผลที่ไทยต้องพัฒนาเครื่องบินลับก็เพราะภูมิภาคอาเซียนกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประเทศต่างๆ เสริมกำลังทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ที่มี เอฟ สามสิบห้า อินโดนีเซียที่กำลังเจรจาซื้อ Rafale หรือเวียดนามที่มองหาเครื่องบินรุ่นใหม่ ไทยจึงไม่อาจยืนเฉยได้ โครงการนี้ถูกเก็บเป็นความลับหลายปี ใช้รหัส Black Garuda ซึ่งตั้งชื่อตามครุฑสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของไทย ข้อมูลที่รั่วออกมาชี้ว่าเครื่องบินต้นแบบมีดีไซน์คล้ายเครื่องบินสเตนรุ่นใหม่ของโลก แต่ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและการใช้งานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยใช้วัสดุผสมที่ผลิตเองในประเทศ เช่น คาร์บอนไฟเบอร์พิเศษที่พรางเรดาร์ได้ รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรลับที่ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนเครื่องบินลำนี้ reportedly สามารถทำความเร็วได้สูงกว่า Mach สอง และติดตั้งระบบควบคุมการบินด้วย เอ ไอ ช่วยให้นักบินลดภาระระหว่างปฏิบัติภารกิจ เอ ไอ สามารถคำนวณเส้นทาง หลีกเลี่ยงเรดาร์ และช่วยตัดสินใจในการใช้อาวุธได้ สิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายตื่นตะลึงคือระบบอาวุธที่ติดตั้ง ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ที่มีพิสัยไกลกว่าเดิม รวมถึงอาวุธพลังงานเลเซอร์ที่อยู่ในขั้นทดสอบ หากสำเร็จจริง ไทยจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มีเทคโนโลยีนี้ ข่าวนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซีย เวียดนาม และมาเลเซียแสดงความกังวล ขณะที่สิงคโปร์แม้จะมี เอฟ สามสิบห้า แต่ก็ยังไม่อาจนิ่งนอนใจแม้ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนจะมองว่าไทยอาจยังไม่พร้อมผลิตเครื่องบินขับไล่สเตนเต็มรูปแบบ แต่การมีต้นแบบที่พัฒนาเองถือเป็นก้าวสำคัญ และเป็นสัญญาณว่าไทยพยายามยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ นอกจากนี้ยังมีรายงานคลิปวิดีโอที่ถูกถ่ายโดยชาวบ้านใกล้สนามบินทหารในภาคตะวันออก ซึ่งเผยให้เห็นวัตถุรูปร่างคล้ายเครื่องบินล้ำสมัย ไม่มีหางตั้งและเสียงเครื่องยนต์เงียบกว่าปกติ ยิ่งตอกย้ำข่าวลือว่าเครื่องบินลับนี้มีอยู่จริงไทยมีความร่วมมือด้านการวิจัยกับประเทศในยุโรปและเอเชียมานาน โครงการนี้จึงอาจเป็นการต่อยอดความรู้เดิมผสมผสานกับนวัตกรรมใหม่ หากเดินหน้าไปถึงการผลิตจริง ไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีการบินในอาเซียน และยังสร้างงาน สร้างอุตสาหกรรมใหม่ในประเทศ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยว่าเรื่องนี้อาจเป็นเพียงยุทธศาสตร์ทางจิตวิทยาเพื่อสร้างอิทธิพล อย่างไรก็ตาม ความสนใจของสื่อและเพื่อนบ้านก็สะท้อนชัดว่าไทยกำลังถูกจับตามากขึ้นหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเราอาจได้เห็นต้นแบบถูกโชว์ในงานแสดงการบินระดับนานาชาติภายใน ห้า ปี ซึ่งจะเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของกองทัพอากาศไทย เพราะไม่เพียงสะท้อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่ยังชี้ถึงความพยายามของไทยในการสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์โดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติเต็มร้อย ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ไทยลงทุนมหาศาลกับสถาบันวิจัยการบินและอวกาศ พัฒนาวัสดุใหม่ ระบบเรดาร์ และการสื่อสารที่ทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลวงในบางแหล่งเผยว่าโครงสร้างปีกของเครื่องบินลับไทยใช้หลักการคล้าย เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียหรือ เอฟ ยี่สิบสอง ของสหรัฐ แต่ถูกออกแบบให้ง่ายต่อการใช้งานมากกว่า อีกทั้งมีการทดสอบเทคโนโลยี Thrust Vectoring ที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัว นอกจากนี้ยังรองรับการโจมตีภาคพื้นดินด้วย Smart Weapon ที่เชื่อมโยงดาวเทียมและ เอ ไอ วิเคราะห์เป้าหมาย ทำให้การโจมตีแม่นยำโดยไม่ต้องบินเข้าใกล้มากสิ่งที่เพื่อนบ้านกังวลมากคือความสามารถในการพรางตัว พื้นผิวเครื่องบินใช้สารเคลือบพิเศษที่ดูดซับคลื่นเรดาร์และบิดเบือนสัญญาณทำให้ตรวจจับยาก หากถูกใช้งานจริง ไทยจะสามารถปฏิบัติภารกิจลึกเข้าไปโดยไม่ถูกตรวจพบ ซึ่งอาจเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในอาเซียนโดยสิ้นเชิง หากไทยนำเครื่องบินนี้ไปโชว์ในงานใหญ่ระดับโลก จะสร้างความสนใจมหาศาลและดึงดูดบริษัทอาวุธต่างชาติให้เข้ามามีส่วนร่วมแต่การผลิตจริงในจำนวนมากยังเป็นโจทย์ใหญ่ เพราะต้นทุนสูงมหาศาลทั้งเครื่องยนต์ ระบบอาวุธ และการบำรุงรักษา อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่าไทยกำลังหาทางออกด้วยการร่วมลงทุนกับเอกชนต่างชาติและเปิดโอกาสให้บริษัทในประเทศเข้ามามีบทบาทเพื่อสร้างอุตสาหกรรมที่ยั่งยืน หากทำสำเร็จ จะเกิดการสร้างงานจำนวนมากและทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีการบินในภูมิภาคในอีกมุม นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าการเผยข้อมูลนี้อาจเป็นเกมการเมืองเพื่อแสดงศักยภาพและไม่ให้ไทยถูกมองข้าม แต่หลักฐานที่ทยอยปรากฏก็ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่ามีมูลความจริง คลิปวิดีโอลึกลับที่หลุดออกมายิ่งตอกย้ำ เพราะรูปร่างคล้ายการผสมผสานระหว่าง เอฟ สามสิบห้า และ เจ ยี่สิบ ของจีน แต่ขนาดเล็กกว่า เหมาะกับภารกิจในภูมิภาคหากเครื่องบินต้นแบบนี้เปิดตัวจริง อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันด้านอาวุธขั้นสูงในอาเซียน ที่ประเทศอื่นๆก็ต้องเร่งพัฒนาของตนเอง ซึ่งจะทำให้การแข่งขันทางทหารร้อนแรงในอีกสิบปีข้างหน้า แต่ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ โครงการนี้สร้างความภาคภูมิใจให้คนไทย เพราะสะท้อนถึงความสามารถของวิศวกรและนักวิจัยในประเทศ ว่าเราก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนได้เช่นเดียวกับมหาอำนาจสรุปแล้ว ความลับที่ถูกเปิดเผยครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องบินลำหนึ่ง แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะกำหนดอนาคตของกองทัพไทย อุตสาหกรรมในประเทศ และสมดุลอำนาจในอาเซียน และคุณคิดว่าเครื่องบินลับของไทยจะถูกเปิดตัวเมื่อไหร่ และมันจะส่งผลกระทบต่อภูมิภาคมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลับระดับโลกที่จะถูกเปิดเผยที่นี่ที่เดียวครับ เมื่อเราลองเจาะลึกไปที่หัวใจสำคัญของโครงการนี้ สิ่งแรกที่ไม่อาจมองข้ามได้ก็คือ เครื่องยนต์ต้นแบบ ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด มีรายงานว่าไทยกำลังทดสอบเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่พัฒนาร่วมกับพันธมิตรรอลับในเอเชีย โดยมีการปรับแต่งให้เหมาะกับการบินในสภาพอากาศร้อนชื้น ซึ่งถือเป็นจุดท้าทายที่หลายประเทศมักประสบปัญหา เครื่องยนต์นี้ถูกออกแบบมาให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น รองรับภารกิจระยะไกล และที่สำคัญคือมีศักยภาพในการติดตั้งระบบ Thrust Vectoring ที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถพลิกหลบได้เหนือกว่าคู่แข่ง การที่ไทยพยายามพัฒนาเครื่องยนต์เองก็สะท้อนชัดว่าเราไม่อยากพึ่งพาต่างชาติเพียงอย่างเดียวอีกด้านที่น่าสนใจคือ ระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ซึ่งถูกบรรจุให้เป็นเหมือนนักบินร่วมเสมือนจริง เอ ไอ จะช่วยประเมินสภาพแวดล้อม วิเคราะห์เส้นทาง หลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ และแม้กระทั่งตัดสินใจเลือกใช้อาวุธในสถานการณ์ที่เสี้ยววินาทีอาจหมายถึงความเป็นหรือความตาย หลายฝ่ายมองว่านี่คือการปฏิวัติวงการการบินรบในอาเซียน เพราะที่ผ่านมาเทคโนโลยีลักษณะนี้มักถูกผูกขาดโดยมหาอำนาจ การที่ไทยก้าวเข้ามาใกล้จุดนี้ทำให้หลายประเทศไม่อาจมองข้ามสิ่งที่ถูกพูดถึงมากไม่แพ้กันคือ ระบบอาวุธ มีรายงานว่าเครื่องบินลับของไทยติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีพิสัยยิงไกลเกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้นักบินไทยสามารถโจมตีจากระยะปลอดภัยโดยไม่ถูกตรวจจับ ขณะเดียวกันยังมีการทดสอบ อาวุธเลเซอร์พลังงานสูง ซึ่งหากสำเร็จจริง จะกลายเป็น game changer ที่ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มีเทคโนโลยีระดับนี้ จุดแข็งอีกอย่างคือการใช้ Smart Weapon ที่ทำงานร่วมกับดาวเทียมและ เอ ไอ ช่วยเพิ่มความแม่นยำสูงสุดโดยไม่ต้องเข้าใกล้เป้าหมายมากเกินไปในด้านการพรางตัว เทคโนโลยีที่ถูกพูดถึงคือ สารเคลือบผิวดูดซับคลื่นเรดาร์ ซึ่งไม่เพียงลดการสะท้อนแต่ยังบิดเบือนสัญญาณทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถระบุตำแหน่งจริงได้อย่างแม่นยำ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง ไทยจะสามารถปฏิบัติภารกิจลึกในดินแดนคู่แข่งได้โดยไม่ถูกตรวจพบ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เพื่อนบ้านต่างกังวล เพราะมันสามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารทั้งภูมิภาคเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในอาเซียน จะเห็นได้ว่าสิงคโปร์แม้มี เอฟ สามสิบห้า แต่ต้องลงทุนจำนวนมหาศาล อินโดนีเซียเพิ่งเริ่มต้นเจรจาเรื่อง Rafale และเกาหลีใต้อาจเข้ามามีบทบาท ส่วนเวียดนามยังอยู่ในช่วงสำรวจทางเลือกใหม่ แต่หากไทยสามารถสร้างเครื่องบิน stealth ของตนเองได้จริง แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบเหมือนสหรัฐหรือจีน แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ไทยกลายเป็นผู้เล่นรายใหม่ ที่น่ากลัวนอกเหนือจากมิติทางทหาร โครงการนี้ยังเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจและสังคมในประเทศ หากเดินหน้าเต็มรูปแบบ จะเกิดการจ้างงานมหาศาล ทั้งในสายวิศวกรรม การผลิตวัสดุ การออกแบบซอฟต์แวร์ และแรงงานทักษะสูง นอกจากนี้ยังจะเป็นแรงผลักดันให้มหาวิทยาลัยไทยต้องพัฒนาหลักสูตรด้านการบินและ เอ ไอ เพื่อตอบสนองอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต ผลลัพธ์คือประเทศไทยอาจก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีการบินในอาเซียน ไม่เพียงแต่ในมิติการทหาร แต่ยังรวมถึงการบินพาณิชย์และการวิจัยขั้นสูงนักวิเคราะห์บางฝ่ายยังมองว่า การเผยข้อมูลทีละน้อยของโครงการนี้อาจเป็นกลยุทธ์ทางการเมือง ไทยต้องการแสดงศักยภาพเพื่อสร้างอิทธิพลในภูมิภาค ขณะเดียวกันก็อาจใช้เป็นเครื่องมือเจรจากับชาติมหาอำนาจเพื่อดึงดูดการลงทุนด้านเทคโนโลยี เมื่อชื่อของโครงการ Black Garuda ถูกพูดถึงมากขึ้น โลกย่อมจับตาไทยมากขึ้นเช่นกัน และนี่อาจเป็นไพ่สำคัญที่รัฐบาลไทยใช้ต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศแต่สิ่งที่หลายคนสงสัยคือ ไทยมีศักยภาพมากพอที่จะผลิตเครื่องบินลำนี้จำนวนมากหรือไม่ เพราะต้นทุนการสร้างเครื่องบินรบสเตนหนึ่งลำสูงมหาศาล หลายหมื่นล้านบาท ทั้งค่าเครื่องยนต์ ระบบอาวุธ และการบำรุงรักษา แหล่งข่าวบางแห่งชี้ว่าไทยกำลังหาทางออกโดยการร่วมทุนกับบริษัทเอกชนต่างชาติ พร้อมดึงบริษัทในประเทศเข้ามาร่วมวงเพื่อสร้างอุตสาหกรรมการบินที่ยั่งยืน หากทำสำเร็จ ไทยจะไม่เพียงแต่มีเครื่องบินล้ำสมัย แต่ยังสร้างเครือข่ายอุตสาหกรรมที่แข็งแรงภายในประเทศในมิติของการทูต ประเทศเพื่อนบ้านย่อมจับตาไทยมากขึ้น อินโดนีเซียและเวียดนามกังวลว่าดุลอำนาจจะเปลี่ยน สิงคโปร์แม้มีความได้เปรียบ แต่ก็ยังคงเฝ้าสังเกต ส่วนกัมพูชาและลาวซึ่งอยู่ติดชายแดนไทย อาจรู้สึกกดดันมากที่สุดเพราะศักยภาพของไทยที่เพิ่มขึ้น หากโครงการนี้ถูกเปิดตัวจริง ไทยอาจมีบทบาทใหม่บนเวทีโลกในฐานะผู้พัฒนาเทคโนโลยีทหารเองไม่ใช่แค่ผู้ซื้อเหมือนที่ผ่านมาสิ่งที่น่าสนใจอีกด้านคือกระแส ความภูมิใจของคนไทย เมื่อข่าวนี้เริ่มแพร่กระจาย หลายคนมองว่าไม่ว่าข้อมูลจะจริงหรือไม่ทั้งหมด มันก็สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพมากพอที่จะคิดค้นสิ่งยิ่งใหญ่ และนี่อาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากขึ้น นอกจากนี้ยังสร้างความหวังว่าในอนาคต ไทยจะไม่ถูกมองเป็นเพียงประเทศผู้บริโภค แต่จะกลายเป็นผู้ผลิตที่มีอำนาจต่อรองสูงขึ้นบนเวทีโลกเมื่อมองไปข้างหน้า คำถามสำคัญคือโครงการ Black Garuda จะถูกเปิดตัวเมื่อใด หลายฝ่ายคาดว่าอาจจะมีการโชว์ต้นแบบในงานแสดงการบินระดับโลกภายใน ห้า ปีข้างหน้า หากเกิดขึ้นจริงจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ ไม่เพียงสำหรับกองทัพไทย แต่สำหรับทั้งอาเซียนและโลก เพราะมันคือสัญญาณว่าประเทศไทยพร้อมก้าวเข้าสู่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีระดับสูง และพร้อมจะท้าทายอำนาจเดิมที่เคยผูกขาดวงการนี้สุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นความจริงทั้งหมดหรือเพียงบางส่วนที่ถูกขยายข่าว หนึ่งสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ โครงการนี้ได้ทำให้ชื่อของประเทศไทยกลับมาถูกพูดถึงในระดับภูมิภาคและระดับโลกอีกครั้ง มันไม่ใช่เพียงเรื่องของเครื่องบินลำหนึ่ง แต่คือการประกาศว่าประเทศไทยกำลังสร้างอนาคตของตัวเอง และพร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างประเทศมหาอำนาจทางเทคโนโลยี